ต้องอย่างนี้สิ เค้กชิ้นใหญ่และน่ากินจริงๆ ส่วนเค้กของฉันเป็นสีทอง ทุกคนโชคดีจัง ฉันได้กองขยะ ใช่ เค้กของเธอดูน่าสงสารนะลิลลี่ แต่ไม่ต้องเสียใจ เธอได้ลองเป็นคนแรก เดี๋ยวนี้สิแหวนสวยแค่ไหน ไม่ชอบเหรอ อ๋อช่างเถอะเพราะเธอไม่เข้าใจอะไรเลย งั้นก็ขอให้ฉันอร่อยนะ มันคือเค้กกระดาษแข็งนะ ฉันรู้นะ แต่ยังบอกมันอาจจะอร่อยก็ได้นะ โอ้นึกออกแล้ว จะเอาเค้กมาทำเครื่องประดับดีกว่า เธอไม่รู้หรอกว่าทุกวันนี้กำไลและก็มงกุฎทำมาจากกระดาษแข็งทั้งนั้น เป็นที่นิยมสุดๆด้วย ตอนนี้ก็ใช้กรรไกรตัดกระดาษออกมา และมันจะกลายเป็นมงกุฎแสนสวย ดูนี่สิว่าฉันสวยแค่ไหนนะ ฉันไม่รู้ว่าจะชมอะไรนะ ใช่ๆกินได้แล้ว ได้อยู่แล้ว ฉันเดาว่าเค้กของฉันต้องอร่อยสุดๆเลย แต่ก่อนอื่นนะมาลองแหวนกัน เธอรู้จักแฟชั่นไหมเนี่ย ฉันว่ามันสวยดีนะ เอาล่ะ ได้เวลาลองกันแล้วเค้กของฉัน ฉันรอมากกว่านี้ไม่ไหว น่ากินจนน้ำลายไหล สาวๆพวกเธอนึกไม่ถึงหรอกว่ามันอร่อยแค่ไหน เนื้อก็นุ่มๆ ฉันคิดว่ามันเป็นเค้กที่อร่อยที่สุดที่ฉันเคยลองมาก่อน ฉันรู้สึกเหมือนจะอิ่มแล้วล่ะ แต่ว่ายังมีเค้กอีกชิ้นรอฉันอยู่ข้างหน้านะ ฉันเหนื่อยมากจริงๆ อะไรกันเนี่ย เธอเบื่อเค้กแสนอร่อยได้ยังไงกันนะ ตื่นได้แล้วเกรซ เอานี่ไปสิเช็ดหน้าก่อน ใช่ขอบคุณนะ เธอมีแหวนที่อร่อยจังเลย ออกไปไกลๆจากฉันนะลิลลี่ เอ้ย ฉันไม่แม้แต่แตะแหวนของคนอื่นด้วยมือด้วยซ้ำ แต่ฉันจะสวมแหวนเพชรก้อนใหญ่เดี๋ยวนี้เลย ต้องอย่างนี้สิ แหวนรักของข้า มันหรูหรามากจริงๆ สาวๆบ้าไปแล้วเหรอ มันก็แค่แหวนนะ เฮ้ย จำได้ไหมเราอยู่ใน challenge กันอยู่นะ มีใครได้ยินฉันบ้างไหม พวกเธอเจออะไรในเครื่องประดับสีฟ้าเล็กๆนี่กันเนี่ย โอ้โห เค้กสีทองน่ากินจังเลย ฉันไม่รู้หรอกว่าแหวนวงนี้ไม่ดีอะไร แต่ฉันชอบเค้กแบบนี้มากกว่านะ แถมมันยังอร่อยเกินบรรยาย แหวนเก๋มาก ลิลลี่ เธอทำอะไรอยู่นะ ก็กินเค้กยังไงล่ะ ทีน่าอย่าเพิ่งกอดฉันนะ ฉันเหลือเค้กไว้ให้เธอด้วยกินสิ ฮะเหลือไว้ให้เหรอ งั้นอยากกินเค้กอีกชิ้นไหมล่ะ งั้นก็รับไปเลยโอ้ เธอหลอกฉันงั้นเหรอ ก็เธอมันตะกานี่นะ ทำไมพวกเธอใจร้ายขนาดนี้ นี่มันแย่มากแต่ก็อร่อยอีกด้วย หลังจากลิลลี่กินแล้วฉันจะไม่แตะต้องเค้กก้อนนี้อีกมันน่าขยะแขยง ขอชื่นชมแหวนมากกว่า น่าเสียดายจัง ต้องอย่างนี้สิรอบนี้ต้องอร่อยมากแน่ๆ ฉันเห็นด้วยอย่างยิ่ง แค่รอบนี้ของฉันมันแพงกว่ามากๆนะ และนี่คืออะไรอะ ของน่ารังเกียจแบบนี้แค่จะกินได้ แค่เห็นฉันก็จะอ้วกแล้วมีผมด้วย ทีน่าตั้งสติก่อนสิ ยังไงเธอก็เป็นคนแรกที่ได้กินอมยิ้มนะ ทำไมฉันถึงถูกลงโทษแบบนี้ พอกันทีฉันแตะแล้ว แค่นั้นน่าจะพอแล้วนะ หลังจากอมยิ้มสุดสยองฉันต้องแปรงฟันให้สะอาดด่วนเลย เฮ้ยแบบนี้ก็ยังชั่ว ลิลลี่ตอนนี้ตาเธอกินอมยิ้มแล้วอะ โอ้เย่ ฉันไม่ได้แค่อมยิ้มธรรมดานะแต่เป็นอมยิ้มที่สามารถกินกับท็อปปิ้งต่างๆเพื่อให้มันอร่อยยิ่งขึ้นและก็ใหญ่ยิ่งขึ้นอีกด้วย ต้องอย่างนี้สิเห็นไหมว่ามันใหญ่มาก จริงด้วยสุดยอดไปเลย เพราะเธอจินตนาการไม่ออกหรอกมันอร่อยแค่ไหน แต่จริงๆมันกินค่อนข้างยากอะมันใหญ่เกินไป แต่ฉันทำได้ ตอนนี้เหลือแค่ต้องกลืนลูกบอลเข้าไปเท่านั้น เมื่อกี้ลำบากจริงแต่ยังอร่อยมากๆด้วย เกรซตาเธอลองแล้วในที่สุดฉันนึกภาพไม่ออกเลยว่าอมยิ้มทองคำและเงินจะมีรสชาติยังไง ฉันว่ามันอร่อยมากๆและฉันยังมีเวลากินมันตั้งเยอะทำไมไม่ลองทำเป็นมงกุฎกันดูล่ะ น่ากินจังเลย นี่ไงมงกุฎของฉันสวยมาก ใช่แต่ว่ายังไงมงกุฎของฉันก็สวยกว่าอยู่ดี ไม่จริงหรอกมงกุฎของฉันเปล่งประกายและก็อร่อยกว่าเยอะลิลลี่ เธอทำอะไรนะ ปล่อยฉันนะ ปล่อย นั่นต้องเจ็บแน่ๆเลย ขอฉันลองอมยิ้มสักอันสิ ดีจังเลย นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย ฉันไม่เคยกินอาหารราคาถูกแบบนี้หรอกนะ ส่วนฉันได้ไข่ดาวสำหรับคนรวย ทำไมฉันถึงได้ไข่ไก่เฉยๆอะ แล้วฉันจะมันไปทอดที่ไหนได้ เดี๋ยวเราจะได้รู้กัน เพราะว่าลิลลี่เธอจะได้เป็นคนแรกนะ หรอ แต่ฉันไม่มีอะไรให้ทำมันเลย หมายความว่าฉันต้องดื่มไข่ดิบสุดเลวร้ายเหรอ โอ๊ย น่าขยะแขยงอะ แค่ดูก็รู้สึกจะอ้วกแล้ว เมื่อกี้มันแย่มาก ทีน่าตอนนี้เธอสามารถมีความสุขกับไข่ดาวจริงๆได้แล้ว ความสุขเหรอ โอ้ มันติดฟันด้วย ใช่ลิลลี่เห็นหน้าตัวเองไหมนะ ส่วนฉันขอเรียกคนมาช่วยกินดีกว่านะ พ่อบ้านมาหาฉัน ทีนี้ก็ป้อนสันไรให้ฉันซะ ได้เลยครับคุณหนูทีน่า ผมคิดว่าคุณหนูต้องชอบมันแน่ คุณใช้ช้อนส้อมเก่งมากเลยค่ะ ขอบคุณครับ ผมเรียนมาเป็นปีเลยเหรอ แต่ว่าคุณหนูสวยมากเลยนะ ชื่ออะไรนะ โอ้ คุณหนูทิน่าขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจ เดี๋ยวจะแก้ไขทุกอย่างเดี๋ยวนี้ เท่านี้แหละเรียบร้อย นี่มันคนละเรื่องเลย นี่มันฝันร้ายชัดๆ พอกันทีออกไปจากตรงนี้เลยนะ ทำไมฉันต้องทนทุกข์แบบนี้ด้วย เกรซเหลือแค่เธอคนเดียวแล้ว ใช่แล้ว ฉันไม่เคยลองไข่ดาวสีเงินมาก่อน แต่ฉันคิดว่าน่าจะกินด้วยวิธีปกติได้นะ ให้ตายเถอะไม่ใช้ไม่ได้ผล ดูเหมือนว่าฉันต้องกินด้วยมือ แต่ว่าทำไมมันถึงแข็งขนาดนี้ โอ้โห แบบนี้ฟันฉันก็หักหมดปากแน่ เอ้ย ฉันไม่ชอบไข่ดาวแบบนี้เลย ไม่เป็นไรนะ เธอไม่ต้องกินมันก็ได้ ขอบคุณนะสาวๆ ในรอบแรก ทำไอศครีมให้หนูนะคะ โอ้ได้เลยไม่มีปัญหา ส่วนตัวฉันคิดว่าไอศครีมที่อร่อยที่สุดก็คือไอศครีมจากแตงโม ขั้นแรกแค่ต้องหั่นแล้วก็เอามาปั่นแน่นอน มันอร่อยและมีคุณค่าทางโภชนาการด้วยเนาะ ใช่แล้วใส่ลงไปในเครื่องปั่น และจากนั้นก็ใส่ครีมสดๆลงไป และแน่นอน เปิดเครื่องเลย เยี่ยมมากสมบูรณ์แบบ และฉันมี life hack เจ๋งๆอยู่อย่าง เราไม่ต้องทิ้งเปลือกเก็บไว้ใช้ได้ และแทนที่เม็ดแตงโมเราใส่เม็ดช็อกโกแลตลงไป มันดูเหมือนจริงมากๆ ทีนี้ก็เสียบไม้เข้าไป และตัดให้เป็นชิ้นที่สวยงาม และแน่นอนต้องราดน้ำเชื่อมช็อกโกแลตด้วย กินให้อร่อยนะ ก็ไม่เลวนะ แต่มาทำไอศครีมจากคุกกี้ดีกว่า เอาล่ะทุกคนพร้อมไหมได้เวลาทุบแล้ว เฮ้ยย่า โอ้โอ้ ไม่ต้องห่วงผมทำเสร็จแล้ว กลิ่นหอมมาก เหลือแค่แทนนม แล้วก็เสียบไม้เข้าไป ในกระเป๋าแป้งของผมมีหมากฝรั่งรสมิ้นท์อยู่ มันทำให้ลมหายใจเย็นจนแช่แข็งได้ โอ้นี่ไง เจ๋งเลย มาลองทำกันเถอะ เย็นจัง เอ้ยผมหนาว เยี่ยม ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้ว และไอศครีมก็พร้อม น่ากินจังเลย อยากลองโอ้ ก็ได้ก็ได้นี่เป็นของน้องเจส แล้วข้าวกินให้อร่อยนะน้อง โอ้ต้องตกแต่งด้วยหมากฝรั่งสักหน่อย นี่แล้วเข้าโอ้โอ้ เทนมลงไปแล้วก็เปิดเครื่องได้ คุณย่าทุกอย่างโอเคไหม ทุกอย่างดีจ้าขอบใจนะ เอาล่ะ ทีนี้ก็มาแช่แข็งกัน และนี่ไอศครีมก็พร้อมแล้ว โอ้ ตักออกมาสักลูก และใส่ไว้ในโคน กินให้อร่อยจ้า ว้าว ทุกคนเก่งมากขอบคุณค่ะ อะไรเนี่ยโอ้ โอ้มันคือไอศครีมรสโอริโอหนูชอบมากๆแต่ว่าหนูไม่เคยลองไอศครีมแตงโมมาก่อน หวานจัง โอ้สุดยอด หนูถูกใจมากๆเลย คุณย่าอะไรกันเนี่ยคนอันใหญ่เบ้อเริ่มหนูพอใจจริงๆโอ้เจ๋งจังมีหมากฝรั่งด้วย ยายคิดได้ไงเนี่ย โอ้แล้วก็เป่าลูกโป่งได้ด้วย หนูตัดสินใจแล้ว คุณย่าคือผู้ชนะ โอ้เย่ขอบใจจ้าหลานรัก ครั้งนี้หนูอยากกิน มันฝรั่งทอด แป๊บหนึ่งนะโอ้จริงด้วยงานนี้ไม่ต้องเสียเวลาทำอาหารด้วยซ้ำเราแค่ต้องการโนเทลล่าก็ทำมันฝรั่งทอดที่เจ๋งที่สุดในโลก เป็นไอเดียที่สุดยอดไปเลยใช่ปะล่ะ เยี่ยม ทีนี้ก็เทโนเทลล่าลงไป และเขย่า และมันก็พร้อมแล้ว โอ้ ดูนี่สิสีสันสดใส โอ้ นั่นมันฉลาดมากหลานรักเก่งมากจ้า ส่วนย่าจะทำแบบ original ย่าจะใช้ผลไม้ที่ชุ่มฉ่ำและสีสวยงาม ย่าคิดว่าหลานสาวของย่าต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอน โอ้ ดูสิมันสวยแค่ไหน และก็เอาไปอบได้ ส่วนฉัน จะทำมันฝรั่งทอดจริงๆต้องทำมาจากมันฝรั่งเท่านั้น จะเป็นรูปแบบดั้งเดิม และก็เอาไปทอด เพราะใช้เตาอบมันใช้เวลานานเกินไป และนี่ขนมของฉันพร้อมแล้ว นี่คือผลงานชิ้นเอกเลยใช่ไหม คุณย่า ตื่น ช่างเถอะ อ๋อโอ้มันฝรั่งทอดของย่าไหม้หรือเปล่าโอ้ สวยงาม สมบูรณ์แบบกินให้อร่อยจ้า ว้าวทุกคนทำได้สุดยอดไปเลยผลไม้อบแห้งเหรอ น่าลองแต่ว่า มันค่อนข้างเหนียวนะ เอาล่ะหนูจะลองจานที่เหลือ ว้าวเชฟทำมันฝรั่งทอดสวยมากเลย มันทำให้หนูนึกถึงฮอทดอกนะ งั้นเลยต้องกินกับซอสมะเขือเทศแล้วก็มัสตาร์ด มาลองกันเถอะ นี่มันวิเศษจริงๆ อยากรู้จังว่าพี่ชายทำอะไรมา โอ้ทั้งสวยแล้วก็สดใส ว้าว แล้วก็อร่อยน่าสนใจจริงๆใช่แล้ว หนูชอบมันมากๆโอ้อร่อยหอดเลยพี่ชายชนะหนูรักพี่นะ เย้เจ๋ง คาดไม่ถึงเลยจริงๆอะ สุดยอดเลยใช่ไหมฮะ โอ้ไม่เอานะไม่ต้องเศร้า เอาล่ะ และครั้งนี้หนูอยากกินไข่ดาว ได้เลยคุณหนู เดี๋ยวฉันทำให้ มีหมูน้อยที่ชอบกินไข่แดงอยู่ และใส่สีลงไปในไข่ขาว ฉันจะทำไข่ดาวหลากสี ฉันแน่ใจว่าเจสต้องชอบอาหารจานนี้แน่นอน เป็นไง และแน่นอนต้องมีซอสมะเขือเทศ และก็มัสตาร์ดด้วย และทำเป็นรูปอิโมจิหน้ายิ้ม โอ้เก่งมากจ้ะ ส่วนย่าทำไข่ดาวตามสูตรต้นตำรับของย่าเอง สูตรนั้นก็คือ ไส้กรอกมีไม้จิ้มฟัน และไข่ 2-3 ฟอง และก็นี่ ดอกไม้แสนสวยของย่าใช่ไหมล่ะ โอ้ แค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้ว มันช่างสมบูรณ์แบบจริงๆ และผักใบเขียวก็ทำให้มันสมบูรณ์แบบมากๆ โอ้ กินอะไรเนี่ย ไฟไหม้งั้นเหรอ หลานย่า หยุดก่อน ดูนั่นสิไข่ไหม้ โอ้พระเจ้า ทำยังไงดี โอ้ไม่มีเวลาทำไข่ดาวฟองใหม่แล้ว งั้นก็ตกแต่งแบบนี้แล้วกัน หวังว่ามันจะช่วยได้บ้าง กินเลย
<laughs>
อ๋อ จานนี้มีกลิ่นเหม็นๆนะ หนูไม่กินอาหารไหม้นะ โอ้ย ไข่แดงโอเคอยู่ แต่ดูนั่นสิ ไข่ดาวของคุณย่าน่ากินมาก ดอกไม้ก็สวย ว้าว รสชาติก็สุดยอดมากๆ ว้าว เชฟทำเค้กออกมาน่ารักจัง เป็นหน้าอิโมจิมาลองกันเถอะ โหว้าว นี่มันอร่อยมากๆ สุดยอด งั้นผู้ชนะก็คือ เชฟ โอ้ในที่สุดในที่สุด ฉันชนะแล้ว